สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เราบุกกองถ่าย MV ของน้องอิงเพลงใหม่นะจ้าวันนี้ วันนี้ถ่ายทำอยู่ที่ชัยภูมิเด้อ
ไลฟ์สดได้แต่อย่าถามฉันเยอะ สบายดี อ่าโอเคเอาลง ลูกติดจริงๆคุณลูกติดอย่าโดน ถอยไปไหม
เอา แม่น้อยกวนเฮือน กวนเฮือน <laughs> ประวันเล่นเป็นอะไรคะ
ถูถุงอยู่ข้างนอก
<laughs> เอาประวัน
ถูถือถุงถูถุง ถือถุงอยู่ข้างนอก
ประวันเล่นเป็นหยัง
มันเป็นประวันนี่ล่ะ
บ่บ่เอาประวันเขาฉากน้ำแน่บ่บ่เอาประวันเขาฉากน้ำแน่
บ่ อย่า อืม
แม่กวาดไปจริงจังเลยนะแม่นะ
แบบแบบแบบเงาเงาน่ะ
บ่ แม่บ่ได้เว้าหยังแม่บ่ได้เว้าหยังฉากต่อไปแม่ต้องเว้า โอเค
บวชอย่างเดียว
กวาดอย่างเดียวเลยแม่
กวาดอย่างเดียวนะแม่
เฮ็ดไปกวนเฮือนเจ้าของ
บ้านยายสะอาดมากแล้วแหละแต่ว่าเราก็อยากกวาด แจ้งเพื่อนหน่อยระวังโดนเท
ตอนแล้วแม่น้อย
ไปอุ้งอิงมาหยิบขนมยิ้มหน่อยมองตามเลยอุ้งอิงมองตามพี่เขา
สลิดพี่น้ำเพชรนะคะ
อ่าไปเข้าไปนั่งกับเพื่อนๆเหมือนเดิม เพื่อนก็แซวเหมือนเดิมเลย เออ เราจะเป็นอ่าเพื่อนจะมีความเตือนหน่อยนะ นั่นแหละที่แรกก็หวานๆน่ารักแหละ ตอนแม่คอยเด็กกวาดเยอะ ไปว่า
หลอนด้วยเหรอ
แม่นายกลัวจะกระดินไป
เวลาโดนเทจะได้มีคนอยู่ข้าง
มันนี่ก็ไปกวดขี้หินกลับมา
กลัวขี้หินกลับมาที่นี่ กลัวขี้ดินกลับมาเด้อ
เอาขนมมา แต่ว่าก่อน
คนนะแม่หน่อยแล้วเนี่ยรับบทหนักของหมูได้ไหม
ไม่หน่อย รับบทหนักกว่าหมู่เลยแม่หน่อย
อ่า ถ้าไฟเพ่ยังไม่ได้ใช้ปิดก่อนไหมหนู ปิดก่อนแป๊บนึงแม่แม่นั่งก่อนค่ะ แม่นั่งซึฮะ
มันเหลื่อมตา
หิ่งหอยคืนเลย
มันเรียกตาปะเนี่ย
มันเหลี่ยมตา
แม่นั่งก่อนแม่นั่งโต๊ะก่อนแม่นั่งเตียง
ฮะ ที่ไหน ก็ถาม
ถ้าฉันรู้แหละ
มาเรียนชุดสิ่งด้วยประมาณใดมาเนี่ยเอาแปลง
มันจะเป็นสีขาวหรือเปล่า
และฉันก็จะใช้ร้านกาแฟจะตัดแสงวอมวอมกระเป๋าหน้า
ร้านกาแฟเลยใช่ไหม
โอ๊ยแต่ว่าเขาเขาจะมาเฉย
เขาถึงมาทานบริษัท
ไม่ฉันจะทำ
อะไร
นั่นแหละ นั่นฉันพยายามที่จะทันอยู่พยายามมา
บีบค่ะบีบบีบ
บีบ
บีบเข้าไป
บีบเข้าไปทำ
ทำให้มันทันนะ
ทำให้มันทันค่ะ
ฉากสุดท้ายที่เรามีไฟใหม่นะ
ค่ะค่ะค่ะรีเฟซฉันอยู่นาน
ก็
รีเควสพี่น้ำเพชร
แต่ว่าก็เคยเห็นนางรีเฟซฉัน
เออ
ปกตินี่ขอลองฉันว่า ถ่ายน้อยๆไม่ต้องถ่ายเยอะหรอกมือนี่
เออ
ให้มัน
เอาเยอะๆให้มันทันนะ ต้องทันนะคะพี่น้ำเพชร เฮ้ยจีสิไปเทียบสีผิวกับเอื้อย
เธอกับฉันมันคนละชั้น เทากับเทาดำกับดำว่าสดใสผิวกับค่ำมองค่
เออ
วันนี้ที่
ำมาถึงใหญ่
เท่ากับเท่า
วันนี้ที่พากันเล่นละครสิพากันใส่ชุดนักเรียนนี่ไม่แต่ผู้เฒ่าใช่ไหม
เท่ากับเท่า มาสดใส
ที่เฒ่าบ่พอยังบ่สดใสอีกเด้อ
เมื่อ
อีหลี
เทิงเท่าเทิงเท่าเทิงบ่สดใสนะ
ย่ำพร้อมได้เท่า
ว่าอุ้ยจะไปใส่ชุดนักเรียนจังได๋ล่ะบัดนี้
เทิงเท่าเทิงบ่สดใส
ๆไปให้มันแล้วก่อนขนมบูดเด้อ
แม่มือนี้ น่ะ
บ่บ่บูดดอกมื้อนี้มันบ่ร้อน
แต่อากาศดีอยู่มันบ่โหด
ประวานประวานฝากหนูถือหน่อย หนูไปโทรศัพท์ให้น้องก่อนพระเอกอยู่รถบ่
แม่นจะไปโลดแม่นบ่ ให้ประวันไปโลดแม่นบ่
บ่หนูจะไปรถหนูไปเอง
ประวันก็สิไปอยู่
ไปหยัง
เอาก็ไปอยู่โลดไงแต่มันยืนทำไมอ่ะ
มันก็มีได้
มาดูด้วยกัน
ไม่เอาดูแล้วเห็นแล้วไปอยู่รถก่อน
ดูด้วยกันจะรีบไปไหน
อยู่แล้วไงจะรีบไปนู่นแหละ
ที่หอม
ไปไปเซามีแหง
อะไรไม่คืออะไร
หอมมากเลยที่หนูไปซื้อเซเว่น
หอมยายก
น้ำหอมอะไร น้ำหอมอะไร
เราต้องไปอีกอุ้ย
กินหยัง
ถ้ามันนี่คือขาวมาหาขาวขึ้นบักหลาย
เอ้าขาวขึ้นบ่หาว่าแล้วขาวย้อนเสือดอก
มันคืออะไรรสชาติเหรอ
ใส่กินกัง
เวลา
บ่ได้
รสชาติเหรอ
ดู
สิขาวซ้ำอีหลาเบิ่ง อีหลาขาวแฮง นี่ โซ่ผิวกันแบบ
แบบโอ๊ย ผมฉันไม่ค่าฉันสด
โอ้ยยังไงก็สวยเธอน่ะ
สวัสดีสอง
ค่ามาก
นี้นะครับสองพันกว่าท่านในไลฟ์สดตอนนี้
ตามแก
ฉันไปเทียบสีผิวกับกระเจ้าโอ๊ย
อยู่ในสิบสี่เวลาได้
วันนี้ต้องสู้ ชีวิตชาวนา
เรื่องเราเรื่องบนสนใจวี
มันบอกเลยเข้านี้ก็พยายามที่ทำ
เอาแต่ก็มีหัวใจ
เฒ่าแต่มีหัวใจ
เพลงนี้เราฟีดกันนะ
เฒ่าเฒ่าแต่มีหัวใจ
โอ้ยแต่ว่าซื้อก็ดีเด้เห็นแม่หน่อยหรอกเขาก็มี ถึงว่าฉันเฒ่าแต่ฉันก็มี
ก็มีหัวใจ
หัวใจ เออ เป็นกอนลำที่แหละ ลำสานะ
อารมณ์ดีตลอดเพลงแรงมากเลยว่าแม่นสิยุมหัวผู้นั้นผู้นี้
ได้ทักทาย เอฟ ซี
ไผสิว่าจั่งใด ถึงเฒ่าก็ยังสดใส <laughs> ฉันบอกฉันตั้งแต่ฉันมาอยู่หมอลำเนี่ยฉันเป็นไปนำหมอลำไปหมดแล้วทีนี้
ให้ว่าฉันเฒ่า
เออน่ะเห็นไหมเป็นเพลงนะ
แต่เฒ่า ก็มีหัวใจ
เออจะทำของหัวใจ
เออ ทำนองคือนี่ล่ะบ่
ศิลปินโดยน้ำเพชร
มีแต่มีแต่ เอฟ ซี มันถามว่าผู้ใดเป็นพระเอกต้องรุ่นครับต้องรุ่น ตอนนี้ยังบ่เปิดเผยพระเอกครับ
ฉันดี
นี่เด้ยืนอยู่นี่นี่ยังไม่ได้เข้าฉากอยู่
นี่บ่
ยังยังไม่ได้แต่งตัว
ยังไม่ได้เข้าฉากมันเข้าอยู่
เอาน้องอุ๋งอิงเข้าไปนั่งได้ไหม
วันนี้อาจจะเป็นแค่เพื่อนพระเอกก็ได้นะคนที่แสดงอยู่ตอนนี้นะ
อุ๋งอิง ยืมมือหน่อยท่านท่าหยิบขนมออกจากตัว
อาจจะเป็นเพื่อนพระเอก
อารมณ์ดีละมีอารมณ์ถ่ายคลิปเพื่อนอารมณ์
เฮ้ย
จะเห็น น้องอ่ะเพื่อนนางเอกไปนั่งเห็นขามึงไวๆอ่ะ
ขาควายห่างไว้เลยสาว
ยังมีอยู่พิษ ไล่สดอยู่ ไล่สดอยู่ ไล่สดอยู่เฮ็ดงานอยู่
บ๊ายบาย บรรยากาศ
ได้แล้วได้แล้ว
เขานั่งกันอยู่ เขาบัลลี่
เนี่ยจดหมายหน่อย
ไม่อาจจะมาหน่อย
ว่าฉัน
ยังว่าจบ ฉันว่าฉันว่าจะได้ต้องไปให้อาจารย์ให้อาจารย์เพลงแต่งเพลงนี้แล้วล่ะ
ก็คือท่อนเดียวท่อนเดียวอ่ะ
เฒ่าก็มีหัว
เพลง เพลงเทิงเถาเทิงบ่สดใส
ฉันจะได้เป็นศิลปินก็คราวนี้แหละทุกคน ฉันจะร้องเพลงเผาจนบัดสดใส ให้ว่าฉันเผา
ทั้งเถาทั้งว่าสดใสเพลงนี้
อุ้ยแต่งเพลงให้เรา เราบอกไว้เลยว่าเข้ากับชีวิต
ยามเพิ่นเข้าฉากอยู่
กับหลายๆคนโอ้แม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนทายเพลงอยู่ค่ะ
ถ่ายบ่ได้ ก็เลยบ่เฮ็ด อ๋อเหรอ
จำได้จ้าเพื่อนทายเพลงอยู่ค่ะสวัสดีค่ะวันนั้นมันนี่จงคนทายเพลงเพลงเป้าเมื่อนี้เป้าแฮะ
มื้อนี้เพิ่นฟ้าวนำเพิ่นต้องไปซ้อมอันพุ่น
ก็เลยอ๋อ
มันคิวหลายอย่างค่ะแม่มัน
ไม่เป็นไรคุณ
ต้องฝ่าวทายฝ่าวแล้ว
เดี๋ยวจะมีช่วงเบรกอยู่ค่ะมีช่วงพักเบรก
ต้องรอจนสี่ทุ่ม
โอเคค่ะ ฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะฝากช่อง
แล้วเราไปเตรียมตัว
แองจี้สถานะอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ด้วยนะ
แต่งตัวแล้วว่าจะไปรำ
โอ้
จ๊ะ
จิมี่
อ๋อ
ฝากดันคลิปให้ด้วยนะคะ ให้ถึงแสน sub เร็วๆบุญเดบุญว่าบ๊ายบายจ้า